น้ำหมด 60% วันไม่เกิน 40 วันอยู่ในช่วงนั้น เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า เราต้องรีบ สวัสดีเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมช่องอิทธิพัทธ์ฟาร์ม ของเรานะครับวันนี้ กำลังแพ็คชุดทดลองเลี้ยงส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูว่าชุดทดลองเลี้ยงของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ใช้อะไรเท่าไหร่ให้อะไรไปบ้าง ในงบประมาณชุดละ300 บาทรวมค่าส่งนะครับ อันดับแรกพามาดูสาคูก่อน สาคูเนี่ยเราก็พยายามนะครับพยายาม หา เลือกสาคูที่ดีที่สุดนะครับในการส่งไปให้เพื่อนๆ ก็คือจะต้อง แก่นะครับ แล้วก็มีเสี้ยน พอสมควรเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้ว ง่ายที่สุดนะครับสาคูนะครับ แป้งดีมากนะครับแห้งแก๊กเลยไม่มีน้ำเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าสาคูแต่ละถุงเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับมาดูถุงแรก โลครึ่งไหม ไม่ตรง ชึบตรงแล้วสาคูถุงแรกก็จะอยู่ประมาณโลครึ่งนะครับโลครึ่ง โลครึ่งนี่สำหรับ กำลังฟักนะครับวันนี้เรามีส่ง4ชุด เราก็จะทำถุงโลครึ่งไว้4ถุง ในถุงโลครึ่งเนี่ยก็จะมี อาหารหมู3ขีด นี่นะครับอาหารหมู3ขีด ดูมันจะ4ขีดแล้วมั้งเนี่ย อาหารหมู3ขีดนะครับดูให้เป็น3ขีดแล้วกัน จริงๆมันเกือบ4ขีดแล้วนะครับถ้ามันเหลือก็ถือว่าแถมไปนะครับเยอะไม่เป็นไรอย่าให้ขาด อันนี้คือถุงที่เอาทำกำลังฟักนะครับเดี๋ยวก็จะมีเปลือกมะพร้าวใส่ไปด้วย โลครึ่งเนี่ยก็พอดีนะครับสำหรับสาคูแห้งๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสาคูเปียกเนี่ยโลครึ่งจะน้อยมากโลครึ่งนี้สำหรับสาคูแห้งๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสาคูอ่อนเนี่ยโลครึ่งนิดเดียวเองเพราะมันมีน้ำมันจะหนักนะครับสาคูแห้งเนี่ย ไม่มีน้ำเลยนะบีบยังไงก็น้ำไม่ออกนะบีบจนหมดแรงแหละไม่มีน้ำเลยครับแห้งมาก แล้วก็ไม่มีน้ำติดมือด้วยนะครับ ลื่นเลย แห้งแพ็คเลยนะครับเยอะไป ประมาณนี้นะครับ เป็นเปลือกมะพร้าวสับ พอดีวันนี้เปลือกมะพร้าวสับที่ สั่งเป็นซื้อเป็นถุงมาหมดก็เลย นั่งสับเองใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามันน้อยไปเวลาเพื่อนๆรับไปแล้วก็สามารถหาเปลือกมะพร้าวเนี่ยมาสับใส่เพิ่มเองได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วให้ไปก็พอดีนะครับเราก็กะไปแล้วว่าใช้ประมาณไหน เราก็จะใส่ ไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ไม่หมดก็แยกก็ได้ ใส่เดี๋ยวมันปิดไม่มิดแล้วมันอากาศเข้า
ถุงใหญ่
พยายามอย่าให้อากาศเข้านะครับเพราะว่าถ้าโดนอากาศนานๆสาคูเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำ ซึ่งมันก็ใช้ได้เพียงแต่ว่ามันดูไม่สวยแค่นั้นเอง พออากาศเข้าไปถึงมือลูกค้าสาคูเป็นสีดำเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจว่าเอาสาคูเก่าส่งไปให้ จริงๆแล้วพอมันโดนอากาศนานๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้ดีเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรา แพ็ค4ถุง ฟักนี้ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ถุงเติมกัน
ได้แล้วใช่ไหมปิดก่อน
อันนี้เป็นชุดเติมนะครับชุดเติมก็ จะใส่เป็นถุงอย่างนี้ไปให้นะครับ ถุงชุดเติมเนี่ย ถุงหนึ่งประมาณโลหนึ่งนะครับ แต่ว่าชุดเติมเนี่ยเราจะให้เยอะกว่าทุกๆที่นะครับเพราะเราจะให้ชุดเติมเนี่ย3ชุด เพราะว่าโดยปกติรอบการเลี้ยงหนึ่งเนี่ยเราเติมอาหาร ประมาณ3ครั้งนะครับ ด้วงถึงจะหมดรุ่นจริงๆถึงจะอยู่ได้สัก 45-50 วันจริงๆเนี่ย ต้องเติมอาหาร3ครั้งนะครับเราก็เลย ให้ชุดเติมไป3ชุด ชุดเติมชุดแรกเนี่ยก็เติมตอนประมาณ15วันนะครับ ชุดที่2เนี่ยก็เติมประมาณ25วัน ชุดที่3ก็เติมประมาณ35วันนะครับก็คือพอหลังจากเติมชุดแรก ถัดไปทุก10วันก็เติมเติมเติมนะครับพอครบเติมครบ3ชุดเนี่ย ก็อาหารจะอยู่ได้ถึงประมาณ50วันซึ่งด้วงเราก็จะจับหมดรุ่นนะครับก็จะโตหมดรุ่นในตอน50วัน ในถึงจะพอนะครับในชุดเติมเนี่ยเราก็จะมี หัวอาหารนะครับ2ขีด หัวอาหาร2ขีดนะครับสำหรับชุดเติมเป็นสาคู1กิโล3ถุงที่อยู่ในชุดเติมเนี่ยเท่ากัน เหมือนกันทุกประการนะครับเท่ากันสามารถใช้สลับ กันได้จะเอาถุงไหนเติมก่อนถุงไหนเติมหลังได้หมดนะครับเหมือนกันเลย ส่วนอาหารหัวอาหารนะครับ เราก็คัด อย่างดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเจออะไรเราก็ซื้อแล้วส่งไปให้ลูกค้านะครับ ยี่ห้ออะไรเราก็ซื้อ หัวอาหารเนี่ยต้องเป็นแบบที่ เคยไลฟ์ไม่ใช่สินะเคยทำคลิปให้ดูนะครับ เคยทำคลิปให้ดูว่าหัวอาหารที่ดีเนี่ยควรจะเป็นหัวอาหารที่สีดำๆนะครับ สีดำๆสีขาวๆเนี่ย ในความคิดส่วนตัวจากประสบการณ์นะครับ สีขาวๆจะไม่โอเคนะครับ ในการเอามาเลี้ยงด้วง ไม่โอเคเท่าไหร่ จะสู้สีดำๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สีดำๆอย่างเงี้ย จะเป็นพวก กักอะไรเขาเรียกอะไรปลาป่นอะไรพวกนั้นนะเยอะคือจะมีแบบด้วงจะกินแล้วมีโปรตีน จะโตดีกว่านะเขาจะละลายน้ำไวด้วยนะครับ อย่างเงี้ยลงไปในน้ำ3 นาทีละลายหมดเลย แต่ถ้าอาหารที่สีขาวๆนะครับ ครึ่งชั่วโมงยังละลายไม่หมดเลย เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของกากน้ำไอพวกอะไรนะกากมันเยอะนะครับ พอกากมันเยอะเราเอามาใช้เนี่ย ยิ่งคนที่เลี้ยงด้วยมันอยู่แล้วนะครับพอเอาอาหารหัวอาหารที่มีกากมันเยอะมาใช้ ก็เหมือนกับเพิ่มมันเข้าไปนั่นเองนะครับ ไม่ได้เพิ่มหัวอาหารลงไปเท่าไหร่ เราก็คัดให้ลูกค้ายิ่งดีนะครับ แล้วก็มีเปลือกมะพร้าว แล้วก็มี พ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ จะใส่ขวดไปให้อย่างนี้เจาะรูนะครับมีขวดเล็ก พ่อแม่พันธุ์เนี่ย โดยปกติเราก็จะให้4คู่นะครับ เราไม่ใช่ว่าจะขี้เหนียวบางเจ้าให้5คู่ เราก็ไม่ใช่ว่าจะขี้เหนียวให้4คู่ครับแต่ว่า4คู่เนี่ยโดยพื้นฐานของการเลี้ยง1กระมังนะครับ4คู่คือเยอะมากแล้ว ปกติถ้าเราเลี้ยงกันแบบ ไม่เก็บพ่อแม่พันธุ์ไปทำรอบ2ตอน15วันตอน10วันเนี่ยเราก็ใช้แค่2คู่เองนะครับ2คู่ปล่อย20วัน ส่วน มันก็จะสอดคล้องกับอาหารชุดทดลองเลี้ยงที่เราส่งไปให้ลูกค้านะครับเพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ย สำหรับด้วง1รุ่นนะครับ อาหารชุดหนึ่ง4ถุงเนี่ยสำหรับด้วง1รุ่น อาหารไม่เพียงพอที่จะเก็บพ่อแม่พันธุ์ไปลงรอบ2นะครับแต่เราก็ยังให้ไป4คู่ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาอาหารในท้องถิ่นของตัวเองได้นะครับ ก็สามารถเก็บแมงเนี่ยไปทำรอบ2ได้เช่นกันตอนอายุ15วัน4คู่นี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ4คู่ถ้าเราปล่อย15วันเนี่ย ในกำมังที่เป็นอาหารฟักของเรานะครับ จะมีด้วงไม่ต่ำกว่า300ตัวแน่นอนนะครับ300ขึ้น400ขึ้นแน่นอน ถ้าทำแบบตามคลิปตามตัวอย่างที่เราทำให้ดูทำตามแบบของเรานะครับได้แน่นอนซึ่งแค่นั้นมันก็มากเกินพอแล้วนะครับสำหรับอาหาร1ชุดเนี่ยมันแทบจะอยู่กันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น 4 คู่เนี่ยถามว่าจริงๆมันเกินจุดที่พอดีไปแล้วนะครับ เยอะมากแล้ว แต่ว่า เนื่องจากการส่งเนี่ยมันเป็นการเดินทางไกลนะครับ บางที 3-4 วันกว่าจะถึงมือลูกค้า 4 คู่จึงเป็นการส่งเผื่อมีการตายเกิดขึ้นนะครับ สักตัว 2 ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถที่จะใช้ได้ปกติด้วงดกปกติได้นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องใช้มากๆนะครับ ในการเลี้ยงด้วง มันไม่ balance กับอาหารนะครับ เอาให้มันแบบ ที่มันสมดุลกันดีกว่า โอเคนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็ แบบเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดชุดลงกระมังกันนะครับ หลังจากใส่ทุก จัดชุดลงลังกัน หลังจากใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการแพ็คลงลังนะครับ ก็ จะมีถุงฟักนะครับ อยู่ล่างสุด1ถุง แล้วก็ มีพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตรงไหนว่างๆก็ใส่ลงไปนะครับพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มี ถุงเติมนะครับ3ถุง อย่างที่บอกนะครับถุงเติม3ถุงเนี่ยสามารถที่จะ สลับกันไปมาได้นะครับคือใช้สลับกันได้ เพราะเราไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าถุงไหนใช้ก่อนถุงไหนใช้หลังเพราะมันเหมือนกันสามารถใช้สลับกันได้โอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ลัง แพ็คส่งไปนะครับ โอเค จะอยู่ประมาณนี้นะครับ1ลังก็จะอยู่ประมาณ เกือบ7 โลนะครับบางกระมังก็ อยู่ที่สาคูด้วยนะครับถ้าชุดไหนสาคู แห้งมากๆอย่างชุดนี้ก็จะอยู่6 โลกว่าๆ7 โลประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าชุดไหนสาคูไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ก็อาจจะ6 โลเกินถึง7 โลกว่าๆอยู่ที่สาคูด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มีส่ง4ชุดให้ลูกค้านะครับโอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับใครสนใจก็ โทรสอบถามมาก็ได้นะครับ 0658164951 หรือว่า Facebook อิทธิพัทธ์ทวีธนาวงศ์นะครับ หรือว่าแฟนเพจนะครับอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคู ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูชื่อเดียวกันกับแฟนเพจนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ